หญิงกะที่ฉันเว้าให้ฟังหว่างหัวค่ำแม่นบ่ ที่ว่าพ่อปู่เพิ่นตั๋วว่าพวกฉันกับก้อนแก้วก้อนคำกลับแล้ว ก้อนแก้วก้อนคำน้อยนางก็เลยว่า งั้นพรุ่งนี้คุณพ่อกับคุณแม่ไปรับหนูหน้าโรงเรียนได้ไหม แม่กับพ่อก็เลยว่าโอเค โอเค สัญญา พ่อเพิ่นก็เลยบอกว่า กะซั้นคันอยากให้พ่อไปฮับก็ต้องมาจุ๊บแก้มก่อน ก็เลยได้จุ๊บแก้มกันก่อนนอนนั่นล่ะ ตัดภาพมาที่ยามมื้อเช้าบัดนี้ ตี 4 ครึ่งแม่ก็ต้องฟ้าวตื่นคือเก่า ก็ไปหาอาบน้ำอาบในลงคลิปให้เอฟซีเบิ่ง หลังจากนั้นแม่ก็สิมาหาไงคนน้อยตื่นขึ้นค่ะ หญิงเอ้ย พ่อกับลูกสองคนนี่จะแม่นนอนขี้เซาซะ ยิ่งอีน้อยๆน่ะเอ็นยานคือพ่อมันคักแน่ สั่วสิลุกได้อีหลากอีเลียอยู่ หาลางเทื่อลุกขึ้นมาได้หงายท้องต่ำลงไปคือเก่าค่ะ <laughs> สั่วสิไปโรงเรียนได้เปลี่ยนอยู่สามชุดพุ้นนะ หนูอยากใส่ชุดนั้นชุดนี้แม่ ชุดนี้หนูใส่นอนแล้ว เดี๋ยวคนสิรู้ว่าหนูบ่อาบน้ำพะนะ โอ้ย คนรู้เบิดแล้วลูก ตอนนี้เขารู้ทั่วประเทศแล้วค่ะ เพราะว่าแม่ลงคลิป <laughs> หญิง นางเบิ่งคลิปฉันแล้วนางบอกว่าจั่งใดฮู้บ่ ทำไมแม่ชอบพูดเอาความจริงของคนในครอบครัวของหนู ของแม่ของพ่อไปพูดให้พี่เอฟซีฟังจังเลย ว่าซั่นว่า ฉันก็เลยได้บอกได้อธิบายให้นางฟังว่า พี่ๆ เอฟซีก็เหมือนคนในครอบครัวของเราแหละลูก นางก็พยักหน้าเหมือนเข้าใจเด้ เข้าใจที่แบบว่าเหมือนที่บ่เข้าใจ แต่ก็เข้าใจ ก็โอเคไปประมาณนี้แหม <laughs> เข้าใจบ่ว่าโอเคแบบงงๆจังซี้นะ ฉันก็คาจัดแต่งแบ่งบายครัวคนน้อยอยู่ แม่ย่าฉันแล้วก็เตรียมของออกมาใส่บาตร นี่ค่ะ พี่กับน้องนั่งสนทนาเว้านั่นเว้านี่อยู่ หลายคนก็สิถาม แสนกับสันเป็นพี่กับน้องกันอีหลีติ แม่นค่ะ เป็นพี่กับน้องคลานตามกันมาเลย ถามว่าแต่กี้เพิ่นเคยบ่เข้าใจกันบ่ ก็มีค่ะ แต่ว่า ณ ตอนนี้เพิ่นกลับมาเข้าใจกันแล้ว มาดีกันแล้ว สองคนนี้เพิ่นฮักกันคักคักหญิง นี่แหละเนาะ เขาเอิ้นว่าสายเลือดตัดกันบ่ขาดอีหลี น้องมิวก็ได้มายืนใส่บาตรนำย่าคือเก่า อ้วนนะ มีการหลวงตาเอาขนมให้พร้อมค่ะ <laughs> เพิ่นเอามาอ้างแม่ นี่ บักเสียสีส้มเบอร์ 22 ตื่นได้แล้วค่ะ ตื่นมาก็จ่มนั่นจ่มนี่ โอดโอยอยู่นั่นแหละ เดี๋ยวก็เจ็บคิง เดี๋ยวก็ปวดนั่น เดี๋ยวก็เจ็บนี่ โอ้ย มีแต่แนวเป็น ใส่บาตรแล้วแล้ว เวลาประมาณ 6 โมงกว่า รถรับส่งก็ได้มาฮับก้อนแก้วก้อนคำน้อยไปโรงเรียน หลายคนก็สิถาม เอายาย น้องมิวบ่ปิดเทอมบ่ คือได้ไปโรงเรียน ปิดค่ะ แต่ว่าน้องไปเรียนซัมเมอร์ หลายคนก็สิว่าอีกแม่นบ่ล่ะ คือเคี่ยวคือเข็ญใส่คักแท้ น้องสิเครียดเด้ เอาจริงๆหญิง ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นความต้องการของน้องมิวทุกอย่าง ถ้านางบ่อยากเรียน พวกฉันก็สิบ่ให้เรียน แต่อันนี้นางอยากเรียนเนาะ โอ้ย ไปโรงเรียนครูเปิดแอร์ นางว่าจั่งซี้นางชอบ <laughs> และอีกอย่างการเรียนซัมเมอร์มันก็บ่เรียนเต็มที่คือชั่วโมงปกติจังซี้นะ เขาก็ได้ไปพบปะหมู่ นางบอกว่าหนูไปโรงเรียนดีกว่า ดีกว่ามาอยู่กับคุณปู่คุณย่า เพิ่นว่า แม่นแล้ว มาอยู่บ้านนำปู่นำย่า ปู่ย่าขาใส่เวียกเนาะ <laughs> บอกแล้วลูกหลานเฮียนนี่บ่ได้อยู่ซื่อๆดอกค่ะ ขาใส่เวียกใส่งานเบิด เมนูเช้านี้ที่แม่ย่าฉันสิเฮ็ดก็คือนึ่งไก่ค่ะ ไก่บ้านตัวนี้ย่าสันลาวก็เอามาตั้งแต่มื้อพร้อมลาบเป็ดพุ้นนะ ลาวก็จับเป็ดมาลาบตัวหนึ่งแม่นบ่ แล้วก็เอาไก่บ้านมาแต่ว่าสองสามตัวพุ้นนะหญิง ไก่สามตัวก็ต้มมื้อกินลาบเป็ดตัวหนึ่ง เหลือสองตัวแม่ย่าฉันก็คั่วไว้ นี่เห็นบ่ สูตรแซ่บสูตรนัว เปลือกตะไคร้บ่ต้องถิ่มค่ะ โปะมันลงไปเลยค่ะในหม้อ <laughs> หลังจากนั้นฉันก็ไปเปิดไปไง่ตู้เย็น ก็พ้อมัคคารี ฉันเว้าถืกบ่ ถืกบ่ถืกบ่รู้ เพราะว่าแม่ย่าฉันพาเอิ้น แม่ย่าฉันว่าดิวมาเอามัคคารีที่ว่าไอ้จอยมันเอาไว้แน่ มันเหลือในตู้เย็นนี่หัวหนึ่ง คันบ่ฟ้าวเฮ็ดมันสิเหลือง น้องจอยเพิ่นก็ซื้อมาสองหัวแม่นบ่ เอามาไว้ถ้าผัดใส่โปรตีนเกษตรให้แฟนเพิ่นกิน มันก็เลยเหลือหัวหนึ่ง ฉันก็เลยสิเอามาผัดใส่หมูให้พ่อปู่กินกับข้าวเจ้า ผัดมัคคารีก็บ่ได้มีอิหยังมากมายดอก ก็สิผัดใส่น้ำมันหอย ใส่น้ำตาล ใส่รสดี ใส่ผงโมโน่ ใส่ซีอิ๊วขาว ซอสฝาเขียวแบบนี้ล่ะปกติ มัคคารีนะ ฉันว่ารสชาติมันก็คล้ายๆผักกาดขาวได้หญิง มันก็สิมีความหวานคือกันจังซี้นะ ฉันว่าเอฟซีหลายคนก็สิหัวเราะแม่นบ่ ฉันคิดว่าฉันต้องเอิ้นผักอันนี้บ่ถืกแน่เลย แต่ก็อย่าแก้เอาโลด ฉันบ่แก้เด้อค่ะ ผัดมักกะลีเสร็จเรียบร้อยแล้ว นึ่งไก่เฮาก็สุกพอดี แม่ย่าฉันเลยบอกว่า ดิวเอ้ย ตำแจ่วแน่ ฉันก็เลยสิมาตำแจ่วสูตรแซ่บสูตรนัวของฉันคือเก่า ก็คือตำแจ่วบักพริกดิบ ใส่ผงโมโน ใส่บักนาว แล้วก็ซอยผักหอมผักชีจีนลงไป จากนั้นก็ตามด้วยน้ำปลา สูตรเคล็ดลับความแซ่บความนัวก็คือใส่น้ำนัวของนึ่งไก่ลงไปนำค่ะ จากนั้นก็คนๆ โคเล่โคเล่ ส่วนผสมทุกอย่างมันเข้ากัน บอกเลยสูตรน้ำจิ้มต้มไก่แบบนี้นะหญิง แซ่บบักคัก เอาข้าวเหนียวจ้ำนี่ว้าย แซ่บแบบแล่นลงท่งลงท่าเลยล่ะ <laughs> เวลาประมาณ 8 โมง แม่ย่าฉันก็จัดแต่งแบ่งบายหาเอาพาข้าวลง ฉันก็คาแต่นั่งพากย์คลิปอยู่ในห้องแม่นบ่ กลับออกมาแม่ย่าหาพาข้าวเรียบร้อยแล้วค่ะ <laughs> นางก็หาพาข้าวลงแล้วก็จั่งฮ้องเอิ้นพวกฉันมากินเนาะ มื้อนี้พวกฉันก็สินั่งกินข้าวอยู่แค่สามคน พ่อปู่ไปไสว่าติ พ่อปู่ลาวก็สิไปตักบาตรเฮียนงานน่ะนะ เฮียนที่เพิ่นเป็นงานศพนั่นล่ะ สมาชิกมันก็เลยหลอยๆ อย่างที่เห็นกินข้าวกันสามคนค่ะ หญิง คอมเมนต์นี่แต่อยากหัวบักคัก จับแต่งแบ่งบาย อุจุอาจะ ผมก็ว่าอยู่ คนอยู่ห้องเอามาแต่ไส บัดใดโตตอนอยู่ที่เอื้อยดุจนี่เอง ผมฮู้แล้ว ว่าซั่นว่า <laughs> ฉันอ่านทีแรกเนาะหญิง ฉันหัว ว่าซั่น ฉันมักคอมเมนต์นี้บักคักเลย เวลาได้ยินจังซี่ดุจดิวดีใจ ดีใจเด้สู ใจฟูบักคัก แบบว่าผู้ใดเอาศัพท์ต่างๆของดุจดิวไปใช้ในชีวิตประจำวัน แล้วมีคนถามนะว่า เอาคำหมู่นี้ได้มาแต่ไสนี่ ถ้าบอกว่าได้มาจากช่องดุจจ๋าพาแซบนี่ อุ้ย ใจฟูบักคักเลย อย่าว่าเด้อ คำว่าอุจุอาจะ แต่กี้ก้อนแก้วก้อนคำก็บ่เคยเว้า ซุมื้อนี้เด้อ อุจุอาจะพะนะ ก้อนแก้วก้อนคำ อย่าว่าอุจุอาจะฮอดแม่ย่าฉันค่ะ เว้านำกันเบิดเฮียน <laughs> หญิงละเบิ่ง ฉันอุตส่าห์ผัดมักกะลีไว้ถ้าพ่อปู่ฉัน ลาวกินข้าวมาแต่เฮียนงานแล้วแหม